ก็เราก็โดนโปรโมชั่น สิบห้า ขวดไป มันจะทำให้ shelf life อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะทำให้วิตามินที่อยู่ในผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ครบถ้วน ชื่อแอนนะคะ ตอนนี้กำลังหาธุรกิจอื่นเพิ่มเติมก็คือสนใจเรื่องสุขภาพ ก็เลยสนใจเป็นน้ำสกัดเย็นสุขภาพค่ะ HPP เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราเพิ่งรู้จักเลยก็คือมันจะทำให้ shelf life อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะทำให้วิตามินที่อยู่ในผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ครบถ้วน อันนี้เป็นสิ่งที่เรา concern โดนยิง ad ค่ะ <laughs> แล้วก็ด้วยโปรโมชั่นที่เขาอะเข้าใจกลุ่ม SME เล็กมากๆ เราอยากทดลองว่าถ้าผ่าน HPP แล้วรสจะเปลี่ยนไหม มีอะไรที่เปลี่ยนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็โดนโปรโมชั่น สิบห้า ขวดไป ก็รู้สึกว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้ทำให้ธุรกิจเล็กๆแบบเราเนี่ยแบบสามารถต่อยอดธุรกิจได้อย่างเงี้ยค่ะ